หนุ่มศรรามนะคะ ท้าให้ฟ้องค่ะ ซัดกลับน้ำฝนทวีพร ก้าวร้าวระรานไม่รู้จบ ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะสำหรับ คู่นี้ค่ะ เรื่องราวของพระเอกติดดินนะคะ คุณหนุ่มศรรามกับอดีตคนเคยรักอย่างน้ำฝนทวีพรค่ะ ที่ทางด้านสาวน้ำฝนนะคะ ออกมาโพสต์ล่าสุดว่าถ้าไม่ขอโทษไม่มาเคลียร์น้ำฝนก็ต้องขออนุญาตไปแจ้งความ ฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไปขอบพระคุณค่ะ พร้อมกับใส่แคปชั่นแท็กถึงหนุ่มศรรามนะคะ แต่หลังจากที่โพสต์เสร็จไปไม่ทันไรนะคะ เจ้าตัวก็ลบออกทันทีค่ะ ก็งงกันไปตามๆกันนะคะ ทางด้านหนุ่มศรรามเนี่ยที่ควงคู่กับภรรยาคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ มาร่วมงานธรรมะของหมอชีวกนะคะ ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะ เจ้าตัวเลยได้โอกาสนะคะ ขอชี้แจงประเด็นนี้ว่าเป็นการกระทำที่ก้าวร้าว ละลานไม่จบไม่สิ้น ท้าให้รีบๆไปฟ้องค่ะ เพราะจะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะ ขู่ว่าตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานด้วยนะคะ ทั้งหมดค่ะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโพสต์แขวะด่าตนใน IG ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยก็ปรึกษาทีมทนายค่ะ ทีมกฎหมาย ถ้าดูแล้วมีความผิดก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายเหมือนกันค่ะ โดยนะคะ คุณหนุ่มให้รายละเอียดดังนี้ค่ะ เมื่อถูกถามถึงประเด็นน้ำฝนที่ขู่ฟ้องร้องหากไม่ขอโทษ ประเด็นนี้ของคุณน้ำฝนผมต้องชี้แจงแบบนี้นะครับว่าในระยะที่ผ่านมาในการที่คุณน้ำฝนได้โพสต์ข้อความทำให้ผมเสื่อมเสียตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมไม่ได้ออกมาตอบโต้ ไม่ได้ชี้แจงกับนักข่าวหรือสื่อมวลชน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริง แต่ที่ล่าสุดแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นว่ามีการโพสต์ข้อความเกิดจากการกระทำของน้ำฝนที่เกินเลยออกไปในพฤติกรรมที่ก้าวร้าว แล้วก็ระรานผม ผมก็เลยนำข้อมูลแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยไปปรึกษาทางฝ่ายกฎหมาย ว่าจะเข้าข่ายของกระบวนการที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่รวบรวมข้อมูล ว่าฝ่ายนั้นเนี่ยผิดหรือไม่ ถ้าเกิดว่าผิดก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมาย คนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้ไม่ยอมอยู่สักที อันนี้นะคะ คุณศรรามก็บอกว่าผมก็ตอบไม่ได้ครับ แต่ผมตอบได้แค่ว่าโพสต์ล่าสุดไม่แน่ใจว่าทุกคนได้เห็นทันหรือเปล่า ที่ให้ผมไปขอโทษก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะให้ผมไปขอโทษเรื่องอะไร จะให้ผมไปเคลียร์ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะให้ผมไปเคลียร์เรื่องอะไร แล้วก็ที่บอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีก็อยากให้เขาเนี่ยรีบไปดำเนินคดี ผมจะได้มีโอกาสต่อสู้คดี จะได้มีโอกาสชี้แจงความเป็นจริงทั้งหมดให้ศาลท่านได้รับทราบ ให้สาธารณชนท่านได้รับทราบด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนะคะ คุณหนุ่มศรรามค่ะ ปิดท้ายว่ามั่นใจว่าฝ่ายตนเนี่ยไม่ได้ไประรานอีกฝ่ายก่อน และเรื่องก็ไม่ได้มีผลกระทบกับจิตใจของภรรยาค่ะ เพราะพวกเราไม่เคยคิดร้ายกับใคร ไม่เคยไปกระทำหรือประสงค์ไม่ดีต่อผู้อื่นครับ ก็เอาเป็นว่านะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นค่ะ และคุณหนุ่มศรรามก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Gossip Star ค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า